ไม่มีอะไรไปแก้เขาได้นอกจากตัวเขาเอง ไม่มีใครช่วยเขาได้นะคะ คุณอย่าคิดว่าต้องให้เขาไปเปิดฟัง โค้ชอะไรนี้ คนพวกนี้ไม่ฟังหรอก ฟังก็ไม่ได้อะไรนะคะ จะบอกอะไร เพราะอะไร เพราะว่าจิตใจเขาเนี่ยมันอยู่ที่คนเก่า ฝังรากลึกไปแล้วนะ ฝังรากลึกไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ คนที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้คือตัวเขาเอง เขาจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนจริงๆ เปลี่ยนแบบว่า แฟนเก่ามายืนอยู่ตรงหน้าก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นั่นคือคนที่ตัดใจได้จริงๆ โค้ชจะบอกให้นะ คนที่ตัดใจได้จริงๆ ต่อให้แฟนเก่าน่ะมานั่งร้องห่มร้องไห้ ถือดอกไม้ช่อโตไปเนี่ย คือถ้าเป็นคุณนะ ถ้าคุณไม่กลับก็คือไม่กลับ นะ แต่คนบางคนน่ะ เขาไม่ได้มาอยู่ตรงหน้าด้วยซ้ำ แต่มันก็เสือกเอาตัวมันเนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตเขานะ มันก็เอาตัวมันพยายามเล็ดลอดสอดแทรกเข้าไปในชีวิตเขาจนได้อยากรู้อยากเห็นความเป็นไป โดยนิสัยของมนุษย์แล้วเนี่ยชอบเวลาผ่านไปแล้ว เวลาเลิกลากันมาแล้วชอบที่จะอยากกลับไปดูอีคนเก่าอีคนของตัวเองว่าเอ้ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะเสียใจไหมคือมันมโนไปเองนะมันมโนเลิกก็คือเลิกครับ เลิกก็คือเลิกก็คือเลิกไม่มีการที่จะแบบเฮ้ยทำไมเขาจะต้องไปคิดเข้าข้างตัวเองวะ คนพวกนี้ก็มีนะคะ คนพวกนี้ยังมีอยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็เป็นคนที่อายุไม่เยอะด้วยนะคะ บอกเลย เพราะคนที่อายุวัยวุฒิสูงๆแล้วเนี่ย เขาจะรู้ เขาจะทำใจได้เร็ว เขาจะแก้ปัญหาได้เร็ว เขาจะตัดสินใจได้เร็ว เขาจะไม่มีอะไรคาราคาซัง เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อเสียของคนที่อายุไม่ถึง 40 พูดอย่างนี้ละกัน ที่มักจะไปติดบ่วง ติดห่วง เรื่องพวกนี้ เรื่องอดีต เรื่องคนเก่า เรื่องคนรักเก่า อะไรพวกนี้นะ เจ็บไม่จำ ทำอีกครั้งซ้ำๆเดิมๆ อะไรประมาณเนี้ยนะ พวกนี้ก็ชอบเอาตัวไปพัวพัน อยากไปส่อง IG Story เขาว่า เอ้ย เขาคุยกับใครนู่นนั่นนี่ แล้วก็มานั่งมโนจิตไปว่า อุ้ยยังรักเขาจะเป็นจะตาย มึงรักกันแล้วมึงเลิกกันทำไมนะอันนี้พูดภาษาแบบคลิปนี้ขอเป็น 18 บวก อาจจะมีคำไม่สุภาพนะคะ เข้ามาในนี้ ก็ประมาณอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เรียนรู้เลยนะคะ ถ้า เป็นในสถานการณ์แบบนี้คุณต้องถอยอย่างเดียว step back อย่างเดียวนะคะ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์กับทุกๆกรณีของ moment นี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะคนคนนี้เขาไม่ยอมปล่อยตัวเองให้ออกมาสู่โลกความจริงอ่ะเขาก็ยังอยู่ในโลกจินตนาการมโนแจ่มของเขาอยู่นั่นแหละ in love อาจจะมีคนแบบนี้อาจจะมาอ้างนะ อาจจะมาเมนว่า ใช่สิเขาผูกพันกันทำอะไรร่วมกันมานู่นนั่นนี่เป็น หลายปีเป็น อะไรอย่างนี้ผูกพันกันมาไปเที่ยวตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นไรแล้วมันก็คืออดีตอ่ะคือถ้าจะมาถามโค้ชว่าผูกพันแค่ไหนก็คืออดีตครับ นะคะจะไปกินจะไปเที่ยวจะไปทำอะไรกันก็แล้วแต่แล้วไงอ่ะมันคืออดีตปะอดีตก็คืออดีตมันผ่านมาแล้วแต่คนบางคนชอบหลอกตัวเองว่า คือคนบางคนนะ มันจะชอบประเภทแบบว่ามันเสียดาย ใช้คำนี้น่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นคนบางคนมันเสียดาย นะเขาใช้คำว่าเสียดายพอมันเกิดความคำพูดอันนี้เข้ามาในจิตใจเนี่ยมันจะทำให้คนคนนี้มันออกแกะออกจากความทรงจำของเขานั้นได้ยากนะคะพอมันออกได้ยากปุ๊บเนี่ย